สวัสดีค่ะพวกเรา MINDY กลับมาอีกแล้วกับการ reaction นะคะทุกคน วันนี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ของวง CSR สาว첫사랑รักแรกของพวกเรา เราเจอกับอนนี่ที่ช่วงเอเชียนะคะทุกคน
เราได้เรียนภาษาเกาหลีกับเขาด้วย
ใช่
อุ้ยเขียนสมุดจริงจังเลย
ใช่พี่กุมพีอนนี่อ่ะสอนเราถึงตีสองอ่ะ
ใช่ถามพี่เขาว่าง่วงไหมเขาพี่ว่าโอ๊ยไม่ไม่ไม่อยู่ได้อยู่ได้พวกเราก็อ่า
เรียนกันเจ็ดชั่วโมงสุดยอด
ใช่
ไหนเรียนมาแล้วได้อะไรกันมาบ้างลองสักนิดนึงเออ
อ่านภาษาเกาหลี
อ่า
อ่านภาษาเกาหลีได้แต่แปลไม่ออก
นี่ลืมแล้ว
จริงๆพวกเราเขียนภาษาเกาหลีได้ไอรีนโดยเฉพาะไอรีนนะเขาจำได้พี่มุกก็เขียนได้นี่
พี่มุกก็อ่านออก
ด้วย
นี่จำได้แค่똑같아
똑같아
เหมือนกัน
이거
จำได้แค่
저는
อ่า
너는
อ่า
나는 내가
เออ
ฉัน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 
เรียนถึงตีสอง
ได้ตอนนี้
ก็ถือเลิกงามยามดีที่อนนี่เขา comeback เราก็เลยจะมา reaction กัน
ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ว้าว
ผมสวยมากนะ
ย้อมผมไปหมดเลย
สวยมาก
สวยมากสวยมาก
ว้าว
สวยมากชอบตาเขาอ่ะเขาชื่ออะไรนะ
ทำไมอนนี่เฟียขึ้น
น่ารักอ่ะ
ว้าว
เหมือน Alice in Wonderland เลยอ่ะ
เคียวโย
สวยมาก
โอ้โหคนนี้สวยมาก
ละมุนมากละมุนมาก
พี่ทำ
สวยมาก
เขาไม่เขาไม่มีแบงแล้วอ่ะเขาไม่มีหน้ามาแล้ว
สวยมากอ่ะ
โอ้
โอ้น่ารัก
คนดีมากอ่ะ คนแบบละมุนอ่ะ
เยี่ยวอ่ะตาแป๋วมาก
สวยจังวะโอ้ยทำไมอนนี่เปียกขึ้นอ่ะ
อุ้ย
วิเท่มาก
นี่สวยมากอะ
หวานมากเลย
อุ้ยชอบ
Bubble eye มาก
โอ้
แรปแรปเขาได้แรปแล้ว
I'm so beautiful อ่ะ
ผม
โอ้โหอนนี่
ผมคือแบบ
นี่เปรี้ยว
สวยมากอ่ะ
ชอบโทนมากเลยอะ
อู้ต้องแก่แล้ว ชอบชอบการเป็นกล้องฟิล์ม
ละมุนดีอ่ะ
เฮ้ยผมชมพูมันมีความแบบฟุ้งๆอ่ะ
เป็นสวยมาก
ว้าวว้าว
ผมสวยมาก
ผมสีชมพูที่จริงใจ
เป็นการแบบสิ่งที่ลงตัวมาก
เหมือน AI เลยอะสวยทุกคนเลยอะช็อก
โอ้ย
ดูแลสวยอ่ะ
นี่첫사랑
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
ไวมาก
เพลินเลย
เพียงกี่นาที
ยังไม่จบ
วันนี้
โอ้ my god
เอ้ย
สวยมาก
คือ mood คือ mood มันดีมาก ช็อกในความสวย
อ่ะ
วาย
จบแล้วนะคะ
คือดูแล้วฮิวใจเวอร์ เป็นอะไรที่ดูแล้วแบบ refresh มากอะ
ใช่ สวยมาก
มีสินะสิ่งที่เรียกว่ารักแรก
อยากบอกเธอ
มีสินะสิ่งที่เรียกว่ารักแรกที่นาออนนี่ fierce ขึ้นอะกลายเป็นสาวแซ่บอะ
จริงมัน
เซอร์ไพรส์มากแล้วทุกคนสวยมาก
มาก
แล้วยิ่งย้อมผมแล้วมันแบบมันเซอร์ไพรส์อะมัน
เปลี่ยนลุคมาก
เป็นการ comeback ที่ช็อกว่าช็อกจริง
ใช่น่ารักมากสวยมาก คือแบบว่าออนนี่คนอื่นที่แบบว่าพวกเราอาจจะแบบไม่ได้
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักหรือว่าแบบว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันในช่วงก็คือทุกคน
สวยมาก
ดีมากสวยมากแบบ
สวยมากเรา mood ดีมากอะแบบโทนสีความฟูดูแล้วมันแบบมันฮิวใจอะ
ละมุนตุ่น
มันอารมณ์ดีอะ
คือหนูดูเพลินมากแบบ ไม่คิดว่ามันถึงตอนจบแล้วอะอยากวนกลับไป
เร็วมาก
แบบทุกอย่างดีมาก เห็นท่าเต้นนิดๆก็รู้สึกว่าแบบต้องต้องไปดูแบบเต็มๆอะ
อยาก challenge แล้ว
อยากไปมากลองเต้นทั้งเพลง
เรา CSR เป็นวงที่แบบเต้นเท่ากันมาก
จริง
ว้าวมากแบบรู้สึกแบบมันดีไปหมดเลยอะเอาตรงแบบทั้งเพลงทั้ง mood ทั้งศิลปินเองอะโดนคนหนึ่งตกคนที่แล้วคนแรก
If you wanna feel the same way, look at the mirror 모두 맘을 우리 voice like you, I'm a hero.
น่ารักมาก
พี่มุกโดนใครเตะตาไหมคะ
ชอบดูนา
พี่ดูนา
คือเหมือนเห็นจากในช่วงแล้วก็รู้สึกแบบแต่ละคนดูโตขึ้นด้วยแล้วแบบดูแบบเป็นสาวขึ้น
บีนาบี
น่ารักบีนาบี
โอ้ยพี่พี่
โอ้ยคิดถึงช่วงเลยอะ
พี่อะค่ะไม่น่ามาแล้ว แล้วเป็นผมผมสีชมพูที่ถูกต้องมากๆแล้วก็แบบว่าหนูคิดถึงพี่อะค่ะมากๆ เราได้อยู่ Pretty Bomb ด้วยกันนะคะ แล้วก็แบบว่าคือได้เห็นเขาใน MV แล้วแบบ
จริง
อยากเจอเขา
ไม่อยากไม่อยากเชื่อว่าเรารู้จักกับไอดอล
กับไอดอลเกาหลีเลย
ดูพี่นี่อ่ะผมสีม่วงคือถูกต้อง
ถูกต้อง
ดีมากเลยอะชอบชอบมาก
อยากอยากร่วมงานกับ CSR
เฮ้ยมีความเจอกับรักแรก
ขอได้ไหมเดี๋ยวพวกเราจะไปจีบ
คือแบบพี่เขาก็คือทุกคนเลยนะคะ ก็คือแบบ visual ตาแตกแบบสุดๆร้อยร้อยเต็มสิบอ่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการ reaction MV เพลงใหม่ของวง CSR เพลง Pretty Mob นะคะ ดีมากๆเนี่ยก็ฝากทุกคนไปดูด้วยนะคะ เพราะแบบหนูเชื่อว่าทุกคนดูต้องไปวนกลับดูอีกรอบแน่
ตกหลุมรักแน่นอน
คนจะโดนพี่เขาตก
ๆใช่ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรา MINDY
แล้วก็ในอนาคตก็จะมีคลิป react มาเรื่อยๆ อีกแน่นอนนะคะ เพราะว่าคอนเทนต์ค่อนข้างเยอะนะคะช่วงนี้
อยากให้ดูวงใหม่เม้นมา
ใช่
ค่ะเว้น
เจอกันแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ไปละฮะ บ๊ายบาย